もしもし。
ครับก็สวัสดีพี่ๆนะนะที่รักนักตกปลาทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ Amarin Fishing นะครับผม ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมก็หายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับได้พาพี่ๆนะนะออกหมายตกปลากันอีกแล้วครับผม วันนี้เราไม่ได้ไป test สูตรปังสามรสนะครับ ก็ จะมาตกปลานิลนะครับไปทำกับคงกับข้าวกินนะครับผม อ่าตรงจุดจุดที่ผมอยู่ที่ผมลงเนี่ยครับอ่าจะเป็นเหมือนบ่อนะครับบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับผม ก็ขอสงวนพิกัดหมายนะครับไม่ได้ปักหมุดไว้ให้นะครับผมเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ครับผมก็ เตรียมชุดอุปกรณ์ชุดเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมปั้นใส่ตะกร้อเรียบร้อยละ ยังไม่ได้ตีเบ็ดเลยตอนนี้ก็ สิบโมง กว่าๆแล้วละครับ มาสายครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับ มันเป็นบ่อธรรมชาตินะครับนะนะ ปลาที่นี่ก็จะไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรบ้างเดี๋ยวเอาไปติดตามรับชมไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะมี ปลาชนิดไหนบ้างเป็นปลาอะไรบ้างนะครับก็ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับวันนี้นะครับก็เป็นตะกร้อวิ่งเหมือนเดิมนะครับแต่จะใช้เป็นขนาดเล็กลงมานะครับขนาดสองเซน นะครับผมแล้วก็ชิงหน้าครับใช้ชินุ ศูนย์จุดห้า ครับผม นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อตกปลาสำเร็จรูปของผมเองนะครับผม แล้วก็ ท่านใดสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจนะครับก่อนจะไปติดตามรับชมคลิปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปดูกันนะครับผม รอชมผลงานนะครับผม มาแล้วครับนานาแต้มแรกของเรา ดู ดูไซส์ครับ โอ้โหกดโหดมากอะครับดูดิ ยอดครับมาแล้วครับ ตอนแรกมันกดไปไปรอบหนึ่งนะครับแต่หลุดไป ทอดกรอบทอดกรอบ โอ้ ไซส์ดีเลยครับนานะตัวนี้ ไซส์ดีครับไซส์ดี แต่ไม่สวยเลยครับดูดู อืม หมันหมานหมันหมาน เริ่มมีไซส์แล้วครับเริ่มมีไซส์แล้ว นี่ครับแต้มสวยๆเลยครับ ยอดแล้วผม นึกว่าจะไม่มีตัวนะครับหมายแบบนี้นะครับ โอ้ ตามแต้มต่อไปกันต่อครับผม บันเทิงแน่นอน
เพราะตอนนั้นคนก็ตกประจำปลามีตัวอยู่แล้ว ตกให้
เฮ้ยสวยอยู่นะ
สามตัวโล
สามตัวโลจริงๆครับมาแล้วครับผมทุกคน
สี่ตัวโล อันนี้สี่ตัวโล
ไปสวยเลยครับ โอ้ เดี๋ยว ข้างๆ นี่ขนาดแบบปั้นแบบนิ่มสุดแล้วนะนะ ยังไม่แตกเลยอ่ะ
เนี่ยลำอย่างเงี้ย
อยากให้มัน มันต้องแตกไวๆไงเพราะว่าน้ำมันนิ่งไง ไม่ใช่น้ำไหลไง มันเลยเข้าช้า
ก็ตกก็ตกเหมือนบ่อนั่นแหละพูดถึงอ่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้มันเหมือนบ่อละ แต่มันเป็นบ่อธรรมชาติแค่นั้นน่ะแต่ถ้าเป็นบ่อแม่น้ำเงี้ยต้องปั้นแน่นครับ
ใช่
แล้วผมไปตกกับพ่อนั่นครึ่งชั่วโมงเก็บทีอ่ะ ชั่วโมงเก็บทีครับไม่ได้ไม่ได้เก็บบ่อย
ปั้น ปั้น ปั้นอะไรนะปั้นบ่อยก็ไม่ได้
เพราะว่าปลามันเป็นปลาพวกยี่สกไง ตกยี่สก
ครับมาแล้วครับผม
ชั่วโมงเก็บที ปั้นแน่นไว้ก่อน มันวิ่งย้อนมาน่ะเห็นว่าออกซ้ายไปแล้ว มันย้อนมาอยู่แล้ว
โอ้โห
<laughs> ไซส์เดียวกัน นี่จะใหญ่กว่า มีหลายไซส์ปลาบ่อนี้ ไซส์เดียวกันคอกเดียวกันคอกเดียวกัน
มันข้าง
เข้าปากตัวนึงนะ เข้าปากตัวนึง เป็ดสองอันก็เกี่ยวข้างอ่ะ
ใช่ โอ้แต้มแต้มสวยๆเริ่มมาแล้วเนี่ย
ไซส์ดีอยู่
ดีอยู่นะ
กำลังกินอ่ะไซส์นี้ เนื้อมันไม่แข็ง
มาแล้วครับผม แต้มไม่สวยอีกแต้มครับ เนี่ยครับ
อันนี้ทอดอร่อยเนื้อนิ่มเนื้อมันไม่ใหญ่
แต้มไม่สวยครับผม เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
ใช้ได้แล้ว ถือว่าโอเคอยู่ไม่นานมากแต่เมื่อกี้ตัวใหญ่คันใหญ่ก็ตอดนะแต่ยังไม่ลากไอ้นี่กินก่อน
มาแล้วครับมาแล้วครับปลานิลแต้มสวยๆ สวย นี่ครับแต้มสวยๆแล้วครับผม ยอดครับสุดยอด นี่ครับนานามันจะเป็นเหมือนบ่อเหมือนคลองนะครับเนี่ยครับ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ ไม่ได้ปักพิกัดหมายไว้ให้นะครับ ก็ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม ก็ข้างๆก็จะเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ สีนะครับ ก็มีพอมีตัวนะครับ แต่ก็ห่างๆหน่อยครับผม พอขอ อนุญาตเจ้าของพื้นที่เข้ามาตกได้นะครับฟรีนะครับ <laughs> แต่ไม่ได้ปักหมุดให้นะครับ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับผม ขออภัยด้วยครับผม ครับพี่ๆนะนะ ก็ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงสิบสองนาทีนะครับผมก็ ถือว่ารอดแห้วนะครับสำหรับหมายนี้นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับพี่ๆน้าๆนักตกปลาท่านใดนะครับที่ สนใจ นะครับส่วนผสมในการทำเหยื่อต่างๆนะครับก็ติดต่อเข้ามา หาผมได้นะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ นะครับ ช่องทางในการสั่งซื้อในการติดต่อนะครับไว้ใต้คลิปนะครับผมก็จะเป็น ตะกร้อวิ่งนะครับตะกร้อวิ่งมีสามขนาดนะครับสองเซน สองจุดห้า แล้วก็สามเซนนะครับ แล้วก็กากมะพร้าวกะทิอบแห้งครับผมแล้วก็ลำนะครับ ก็สนใจเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆออเดอร์เลยนะครับที่ อุดหนุนกันเข้ามานะครับนะครับก็เดี๋ยวมีเวลาอีกสัก นิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับว่าจะมีแต้มต่อไปกันไหมนะครับผมไปครับ มาแล้วครับ แต้มไม่สวยครับนี่ครับทุกคน ใส่ทอดกรอบนะครับ ก็มาลองเป็นครั้งแรกนะครับจุดนี้นะครับก็ ถือว่ารอดแห้วนะครับผมปลาที่ก็ค่อนข้างห่างนะครับ สงสัยได้ต้องมาซ้ำอีกแน่ครับ มันใกล้บ้านนะครับนะนะก็ถือว่าโอเคนะครับ ติดตามแต้มต่อไปกันต่อครับ โอ้ไม่ทันนะทุกคนหลุดเลยครับ มันลากไปเลยนะไม่ทันกำลังจะปั้นเหยื่อนะครับ อุ้ยเริ่มมาครับเริ่มมา กำลังจะปั้นเหยื่อนะทุกคนนะ กินทีเผลอครับกำลังจะปั้นเหยื่อ <laughs> ดูดิเอาแล้วกำลังจะปั้นเหยื่อนะ มันกดไปเลยครับ มีลุ้นมีลุ้น คันเดิมเลยนะครับทุกคนเมื่อกี้มันหลุดไปนะมันกดไปแล้วนะครับ น่าจะไซส์ประมาณนี้แหละครับ กดไป ยอดนะครับได้มาแล้วครับผม มันกันต่อครับ มันกันต่อครับ กับพี่พี่นะนะตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับผมได้เวลาที่ต้องถอยทัพกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บของอุปกรณ์แล้วนะครับดูครับ ฝนตกครับกิโลแฉะๆหมดเลย ไปฮะเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ปลานิลแต้มสวยๆนะครับ มีผิด คิวมานะครับเป็นปลาทับทิมนะครับ เนี่ยนะนะ พอได้ทอดครับผม เนี่ยครับมีปลาทับทิมมาด้วยนะทุกคน ดูครับ แต้มที่สวยครับวันนี้ ตอนนี้คือเปียกหมดแล้วอ่ะฝนตกครับที่กทมครับ นะครับ แต้มที่สวยเลยครับผม ครับ ครับฝากชุดอุปกรณ์ตะกร้อวิ่งลำกากมะพร้าวไว้ด้วยนะครับผมสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ